เรียบร้อย
เป็นตุ๊ดก็บ่ะ
เอ๊ะแบบนี้
ตัวเองนั่นน่ะ กินกัน
แม่อายุเท่าไหร่แล้วครับเดี๋ยวนะครับ
81ค่ะ
โอ้เดี๋ยวผมจะเอาสูตรแม่เนอะเบียร์2 ขวด
ทุกวัน
ทุกวันอายุจะได้ยืน
81แล้วแม่งามเลยแม่สวย
หน้าหนุ่มนะแม่เนาะหน้าหนุ่มหน้าตึง
เมื่อวานนั่นน่ะ
ตอนเย็นอ่ะกินทีครึ่ง
กินเหล้าขาว
ทุกทีผมจะกิน ก็เหลือมานี่แหละ
แม่ได้
ปีหน้ามากิน
แม่พึ่งสนใจ
แล้ว
ไล่ให้น้องล้าง
ที่ไหนได้เรารู้แล้วกินครึ่งนึง
มันมีแล้วไปอีกพอดีแล้ว
นอนหลับสบาย
เจ้า
อ๋อไอ้พ่อกินกล้วยถ่ายรูปดิพ่อไม่กินเหล้าพ่อกินกล้วย พ่อไม่กินเหล้าพ่อกินกล้วย
แล้วฮะมีลางไหม
พ่อเป็นลิง
ฮะมีลางก็จะเสียไหม เพราะว่าติงเลย
ไอ้พ่อกินกล้วยหรือเปล่าถึงหน้าหนุ่มเนี่ย
ก็เลิกกินเหล้ามาตั้งแต่อายุ
เดี๋ยวก็จะลอยแล้ว
ปกติ แค่นี้มันมีโรคประจำตัวไง
นี่แต่ก่อนเคยกินใช่ไหม
กินหนักเลย
หนักเลย
ระดับนี้ไม่ต้องถามหรอก
พวกนี้สู้พ่อไม่ได้
หนักเลยก็นี้พอกินเข้าไปแล้วมันมีพิษไง
น่าจะแพ้กันตัว
ก็เลยต้องเลิกไม่งั้นพ่อก็ไม่ได้เห็นหน้าลูกไม่ได้มาเห็นหน้าลูกนี่แล้วนะไม่ได้เห็นหน้าลูกสะใภ้ไม่ได้เห็นหน้าลูก
แต่คืนกินตอนกระเผาใช่ไหม
เผาไปแล้ว กระดูกก็ไม่เห็น
อันนี้พ่อจะสอนเราหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่มันมีโรคประจำตัวถ้ารู้ว่ามีโรคปุ๊บมันไม่ไหว
ใครมีโรคบ้างตียกมือขึ้น
ต้องหยุดเลย
มีโรคอะไร
ผมโรคส่วนตัวครับ
โรคส่วนตัว
โรคส่วนตัวสูง
ผมตับเหลือ 27%
อ๋อ โรคอะไร
ตับผมเหลือ 27%
อ๋อปีนี้แล้วเหลือ30
ปีนี้เหลือ 27 ละ
พูดอะไร
กับหมอบอกมาเหลือ 27%
ไม่แมว
นี่
เลิกไม่ได้นะพี่มันขาดทุน ใช่ไหมเรากินมานานแล้ว
ขนาดนั้นเลยเหรอ
27 27
วันนี้อยู่ด้วยกันเพิ่งรู้เนี่ย
เนี่ยอย่างเงี้ย ก็เลิกไม่ได้นะอย่างนี้เลิกไม่ได้
หมอให้
เพราะว่าเรากำไรเรามาเยอะแล้วจะเป็นแหล่ไม่เป็นแหล่แล้วตอนนี้ถ้าเป็นก็คือกำไรเรา แต่ถ้าไม่เป็นก็ขาดทุนเนี่ย
ตกใจ
ตกใจมาก ไม่เป็นไร
อันนี้ผมเป็นยังความดัน
มาเป็นอย่างนี้ล่ะ
ความดัน
มันดังกวักกวักกวักมันหิวเหล้า
ใส่เบียร์ไปกี้เลยอ่ะ
มันหิวเหล้ามันดังกวักกวักกวัก
ใส่เบียร์ไปขวดเดียวเลย
พี่มานั่งอยู่ด้วยกันไหม
กินแล้วพี่
โซ่ห้องน้ำเจ็บต๊อกอ่ะ กินก็เยอะเจ็บต๊อกอ่ะ
แฟนในเบิ้ม
แต่มันโลกมันเสีย เขาไปเข้าห้องน้ำก่อน เอาไปสหาห้องน้ำมีไหนป่ะแล้วก็อ้อมไปเอ้ยว่าอยู่หลังกันแต่ อย่างสตาร์อย่าง สตาร์เวนิวอย่างพวกน่ะ
ยำหมูหมองที่บ้านนี่มัน
ที่อันข้างอาเขตน่ะ
เขาอยู่นะครับแก้ม